ครับดวงรายสัปดาห์กับหมอต้นประจำวันที่ 16 พฤษภาถึง 22 พฤษภาคมนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่วันจันทร์นะครับผมจะได้เป็นไพ่4ถ้วยครับผมในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นสัปดาห์แห่งโอกาสนะคุณเชื่อผมไหมว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนะครับ <laughs> เราน่าจะเจองานอะไรน่าสนใจเข้ามาแบบเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าเราก็แบบแล้วไงวะ ก็ยังไม่ได้อยากทำอะไรมากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาคุยๆด้วยนะครับ เราก็ปล่อยจริงๆนะครับ แบบไม่ได้สนใจนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่น่าเสียดายนะ ส่วนสุขภาพก็ออกมาดีไม่ต้องคิดมากครับ อาทิตย์นี้แข็งแรงครับ โอกาสเยอะแต่ว่าเราแบบไม่เอาเลยเลยนะครับ ต่อมาวันอังคารจะเป็นไพ่ World นะครับผม อันนี้เนี่ยดวงเราค่อนข้างที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ทำอะไรแม่งก็ออกมาดีครับ ดีจนเพื่อนๆหมั่นไส้นะครับว่าโอ้มันดูเกินหน้าเกินตาไปนิดนึงนะครับ ขนาดผมพิมพ์หรือผมพูดเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันน่าอิจฉานะครับผม เงินดีงานดีเรียนดีนะครับ ที่ดีที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องความรักนะครับ เรื่องครอบครัวดูดีอย่างหาที่สุดมิได้นะครับ ต่อมาวันพุธกลางวันเจอไพ่ราชินีพระจันทร์นะครับ เราจะมีเสน่ห์ขึ้นอย่างรุนแรงมหาศาลนะครับ แล้วก็มโหฬารผมใช้คำนี้เลยนะ มีคนเข้าหาเราแบบเรื่อยๆนะ เรียกได้ว่าทำอะไรก็ออกมาดูดี มีคนเข้าหาเพียบนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องใช้สมองในการประมวลผลอะไรมากขึ้นหน่อยว่าเราจะคุยกับใครดีนะครับ แม่ เป็นเรื่องที่น่าขบคิดจริงๆเลยนะ ส่วนในถ้าเกิดว่าเราจะเลือกยากไหมก็ เลือกยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าเราจะคบกับใครดีนะครับ ง่ายมากครับ เรามาดูดวงกับหมอต้นนะครับ เดี๋ยวจะชี้ทางสว่างให้นะครับ ส่วนในเรื่องการเงินรวมๆมันก็ออกมาดีราบรื่นนะครับ ต่อมาวันพุธกลางคืนจะเป็นไพ่3ถ้วย อันนี้เนี่ยการที่คุณจะรอการได้คบกับใครสักคนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ว่าการที่คุณจะสมหวังในอาทิตย์นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกใช่ไหมครับ ใช่แล้วอาทิตย์นี้คุณมีดวงที่จะสมหวังในเรื่องความรักนะครับ น่าจะได้ลงจากคานที่สูงส่งลงมาที่พื้นดินอันราบเรียบสักทีนะครับ ดีใจด้วยนะ ส่วนในเรื่องงานกับเรียนเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้สนใจชีวิตเราช่วงนี้เนี่ยขับเคลื่อนไปด้วย ความรักนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราดูเป็นคนคลั่งรัก ต่อมาพฤหัสเนี่ยจะเป็นก้าวไม้เท้าเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะมีเรื่องให้เครียดกังวลนะครับ สับสนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าจะต้องมีเรื่องที่ต้องแบบตัดสินใจช่วงนี้หรือว่าดูเป็นเรื่องสำคัญสำคัญต้องคิดต้องตัดสินใจก็อาจจะเลื่อนไปก่อนดีกว่านะครับ เราอาจจะตัดสินใจพลาดได้ง่ายมากนะครับ ความรักก็ถ้าเกิดมีงอนๆอะไรกันมานะครับ ก็ยังไม่ได้ง้ออะไรคืนดีเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยง้อปล่อยงอนกันต่อไป ต่อมาวันศุกร์จะเป็นไพ่9ถ้วย เราเนี่ยจะดูดีมากๆในเรื่องสุขภาพนะครับ ถ้าเกิดว่ามีป่วยๆมาเนี่ยก็สามารถที่จะหายได้ไว ส่วนในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยในนี้ก็ออกมาดูดีครับ สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้แบบดีนะ มีคุยๆก็ไปได้ดีนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนโสดเนี่ยไม่มีคนคุยเนี่ยช่วงนี้จะมีคนเข้าหาเราเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ดวงความรักออกมาดูดี แล้วก็รุนแรงฉูดฉาดอย่าง น่าตกใจนะครับ ต่อมาวันเสาร์ก็จะเป็นไพ่ ราชาไม้เท้านะครับ อันนี้บอกเลยว่าเราสามารถที่จะทำงานอะไรต่างๆได้ไวมากๆนะครับ แบบว่าเรื่องงานเนี่ยเรื่องเรียนเนี่ยมันดูราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อนะถ้าเกิดว่าเราจะต้องมีสอบอะไรในช่วงนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้น่าห่วงนะครับ สามารถที่จะทำได้ดีเกินมาตรฐานที่เคยทำได้นะ ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยก็ดีนะครับ แฟนเรากับเราเนี่ยที่หรือว่าคุยไปเรื่อยๆเนี่ยก็ดูจะช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องเรียนกันได้ดีนะครับ support กันได้เยี่ยม ต่อมาวันอาทิตย์จะเป็นไพ่6ถ้วยนะครับผมใครที่ลุ้นว่าแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าจะกลับมาไหมดีใจด้วยนะครับกลับมาแน่นอนนะครับไพ่ดีขนาดนี้ไม่มาให้มันรู้กันไปนะครับกับเด่นในเรื่องที่แบบว่าจะมีโอกาสที่จะมีคนอายุมากกว่าเนี่ยกลับเข้ามาคุยหรือเข้ามาชอบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีผู้ใหญ่เมตตาด้วยนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มีดวงที่จะมีเด็กชอบด้วยนะโอเคก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่หลายๆวันออกมาดูดีนะครับก็จะมีบางวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้หมอต้นก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบาย